สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Bangkok FinTech Fair สองพันยี่สิบเอ็ด Shaping Digital Finance in the New Decade ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นเร็วและแรงอย่างน้อยสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่พลิกโฉมการใช้ชีวิต การดำเนินธุรกิจ และการทำธุรกรรมต่างๆไปอย่างสิ้นเชิง ขณะเดียวกันวิกฤตโควิดก็เข้ามาเร่งให้ผู้บริโภคจำเป็นต้องเรียนรู้เทคโนโลยีและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เรื่องที่สองคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เราเห็นภัยธรรมชาติที่ทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนภาคเศรษฐกิจในหลายส่วนทำให้เราต้องหันมาคิดอย่างจริงจังว่าทำยังไงที่จะผลักดันให้ภาคเศรษฐกิจและประเทศเกิดการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนภายใต้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ เนื่องจากวันนี้เป็นงาน FinTech ผมจึงจะขอเน้นในเรื่องแรก คือเรื่องของเทคโนโลยีกับเรื่องดิจิทัล และขอนำเสนอความคิดเกี่ยวกับการปรับตัวของภาคการเงินในทศวรรษนี้ ซึ่งจะแบ่งขอแบ่งมุมมองเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เราจะเห็นในภาคการเงินไทย ส่วนที่สองคือการดำเนินงานของธปท.ในการที่จะสร้างโอกาสและรับมือกับความท้าทายที่จะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆดังกล่าว ทั้งในแง่ของการปรับตัวเองของธปท.และในแนวทางของธปท.ที่จะทำอะไรเพื่อจะไปวางภูมิทัศน์หรือ landscape ของระบบการเงินไทยในระยะต่อไป และในส่วนที่สามจะขออนุญาตฉายภาพอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงไปที่ทำให้ประชาชน ผู้ประกอบธุรกิจ และผู้ให้บริการทางเงิน ได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้น ผมขออนุญาตเริ่มด้วยส่วนแรก เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญของภาคการเงินไทยในอย่างน้อยสองด้านด้วยกัน เรื่องแรกคือเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการทางการเงินอย่างกว้างขวาง ตัวอย่างเช่น ด้านบริการชำระเงิน โครงสร้างพื้นฐานพร้อมเพย์ที่ทำให้ประชาชนสามารถทำธุรกรรมฝากถอนโอนเงินหรือชำระเงินได้อย่างรวดเร็วคล่องตัว ทุกที่ทุกเวลา โดยปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนพร้อมเพย์มากกว่า หกสิบ ล้านหมายเลข และมีมูลค่าธุรกรรมเฉลี่ยต่อวันกว่า แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นบล็อกเชนมาใช้ในการออกหนังสือค้ำประกันให้กับองค์กรต่างๆ ให้ช่วยลดเวลาในการออกหนังสือค้ำประกันจากเดิม สามถึงห้า วัน ปัจจุบันเหลือเพียง สิบ นาที ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนให้กับธุรกิจและภาครัฐได้มาก ข้อที่สองคือการเพิ่มขึ้นของบทบาทของผู้ให้บริการที่ไม่ใช่เป็นธนาคารพาณิชย์ ทั้งในรูปแบบที่เป็นพวก non-bank เดี่ยว หรือเป็น non-bank ร่วมมือกับธนาคารทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมที่หลากหลายและมีส่วนสำคัญในการเข้ามาเติมเต็มให้กับกลุ่มประชาชนหรือ เอส เอ็ม อี ที่ยังเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินได้บางประเภท โดยเฉพาะทางด้านเรื่องของสินเชื่อ ตัวอย่างเช่น การทำธุรกรรมต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้เกิดข้อมูลทางเลือก หรือที่เรียกกันว่า alternative data ที่ช่วยให้ประชาชนที่ไม่มีรายได้ประจำ ไม่มีหลักประกัน หรือไม่มีข้อมูลกับสถาบันการเงินเนี่ยสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ใช้ข้อมูลพฤติกรรม ในการขอสินเชื่อและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น ในเรื่องนี้ธปท.เองก็ได้อนุญาตให้มีผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลแล้ว ซึ่งได้รับผลตอบรับดี โดยในปัจจุบัน มีการให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลเนี่ยที่ช่วยให้ประชาชนกว่า สองแสน ราย เข้าถึงสินเชื่อได้กว่า สองพัน ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นใหม่ๆ จากอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่พยายามเข้ามาปิดช่องว่าง ในการให้บริการทางการเงิน หรือสนับสนุนการทำธุรกิจให้กับกลุ่ม เช่นกลุ่ม FinTech Startup ที่เข้ามาให้บริการในส่วนที่ยังเป็นช่องว่างของการให้บริการโดยกลุ่มธนาคาร อย่างผู้ให้บริการ peer-to-peer lending platform ที่เชื่อมโยงผู้กู้กับผู้ให้กู้โดยตรง หรือพวก Big Tech Platform ที่มีการให้บริการครบวงจร ตั้งแต่ให้บริการซื้อขายสินค้า ส่งของลงทุนไปจนถึงการให้บริการทางการเงิน และล่าสุดมีการให้บริการในลักษณะที่เป็น Decentralized Finance หรือ DeFi ที่ดำเนินกิจกรรมทางการเงินทุกอย่างด้วย Smart Contract ซึ่งเป็นการตัดบทบาทของตัวกลางออกไป แม้ปัจจุบันจะยังมีจำนวนไม่มาก แต่แนวโน้มเหล่านี้ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจปัจจุบันจำเป็นต้องเร่งปรับตัวเพื่อให้แข่งขันเนี่ยได้สำหรับส่วนที่สองจากแนวโน้มที่ได้กล่าวไปแล้ว นอกจากผู้ประกอบการต้องปรับตัว ธปท.เองก็จำเป็นต้องปรับตัวและดำเนินการเพื่อช่วยให้ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์จากโอกาสที่มีความเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างเต็มที่โดยการเพิ่มความยืดหยุ่น ในการดูแลและรักษาสมดุลระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรมและการดูแลเรื่องเสถียรภาพของระบบการเงินที่จะคำนึงถึงต้นทุน จากการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆของผู้ประกอบธุรกิจและการกำกับดูแลตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของผู้ประกอบ การซึ่งปัจจุบันมีหลากหลายขนาดและประเภทมากขึ้น โดยในเรื่องเสถียรภาพนั้นจะให้น้ำหนักของเรื่อง resiliency มากขึ้น คือความสามารถในการรับมือกับผลกระทบจากปัจจัยเสี่ยงและแรงกดดันต่างๆและก็รวมถึงความสามารถในการฟื้นตัว หลังจากถูกแรงกระทบต่างๆเพื่อให้เกิดวิวัฒนาการต่างๆสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ท่านผู้มีเกียรติครับ นอกจากการปรับตัวของธปท.ให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงแล้วธปท.ก็จะต้องดำเนินการในสามแนวทาง สำหรับสร้าง ภูมิทัศน์หรือ landscape ของระบบการเงินไทยในระยะต่อไป หรือที่เรียกกันภายในว่า สาม Open แนวทางที่หนึ่งหรือ Open แรก คือเรื่องของ Open Shared และ Interoperable Infrastructure ได้แก่การมีโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินดิจิทัลที่เอื้อต่อการ พัฒนาการนวัตกรรมโดยต้องเปิดกว้างให้ผู้บริการทั้งรายเดิมและรายใหม่สามารถเข้ามาต่อยอดบริการทางการเงินได้ และแข่งขันได้อย่างเท่าเทียมกัน อันนี้เป็นเรื่อง Open Infrastructure นอกจากนี้ก็ต้องมีเรื่องของการ Shared Infrastructure เพื่อลดต้นทุนและ Infrastructure อะไรที่สร้างขึ้นมาก็ควรที่จะ Interoperable คือสามารถ เชื่อมโยงกันได้ ตัวอย่างเช่นโครงสร้างพื้นฐานด้านการชำระเงิน หรือที่เรียกกันว่า Smart Financial and Payment Infrastructure for Business ที่จะเชื่อมโยงกระบวนการทางธุรกิจ การรับส่งใบแจ้งหนี้ การชำระเงินและการชำระภาษีพร้อมใบเสร็จรับเงินให้เป็นดิจิทัลอย่างครบวงจรซึ่งจะช่วยลดขั้นตอนในการตรวจสอบข้อมูลการจ่ายและรับเงินได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว ลดความผิดพลาดและโอกาสเกิดการทุจริต รวมทั้งนำไปต่อยอดได้ เช่นใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อขอสินเชื่อสำหรับภาคธุรกิจ และ เอส เอ็ม อี ขณะเดียวกันการพัฒนาเงินบาทดิจิทัลหรือ ซี บี ดี ซี ก็จะเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐาน สำหรับระบบการเงินของเราในอนาคต เพิ่มทางเลือกสำหรับประชาชนและธุรกิจให้สามารถเข้าถึงเงินดิจิทัลที่ปลอดภัยได้ ช่วยลดต้นทุน ในการทำธุรกรรมต่างๆ และรวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ให้บริการ หลากหลายประเภทนำไปพัฒนานวัตกรรมเพิ่มเติมได้ และยังมีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ธปท.ร่วมผลักดัน เช่น Digital ไอ ดี ภายใต้ เอ็น ดี ไอ ดี Platform เพื่อใช้ยืนยันตัวตนสำหรับธุรกรรมในภาคธุรกิจ ภาคธนาคาร ภาครัฐ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่ามีลูกค้าลงทะเบียนใช้งาน เอ็น ดี ไอ ดี แล้วเกือบ สอง ล้านราย ในอนาคต ธปท.จะร่วมกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในการผลักดันให้มีการใช้งาน Digital ไอ ดี อย่างแพร่หลายยิ่งขึ้น รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนา Digital ไอ ดี สำหรับนิติบุคคลในระยะต่อไป แนวทางที่สอง หรือ Open ที่สอง คือเรื่องของ Open Environment ได้แก่การสร้างสภาพแวดล้อมสำหรับการแข่งขันอย่างเท่าเทียม เพื่อให้เกิดนวัตกรรมจากผู้เล่นทุกประเภท โดยจะปรับปรุงกฎเกณฑ์ต่างๆ ไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อทั้งการปรับตัวของผู้เล่นรายเดิม และการเข้าสู่ตลาดของผู้เล่นรายใหม่ การกำกับดูแลเป็นสัดส่วนให้สอดคล้องกับความเสี่ยงของผู้ประกอบการ หรือ risk proportionality รวมถึงการปรับปรุงเรื่อง regulatory sandbox ของธปท.ให้ยืดหยุ่นมากขึ้น เปิดรับนวัตกรรมของผู้เล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้น ขยายความร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลอื่นๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรม สามารถเข้าทดสอบได้ ซึ่งจะช่วยลดภาระที่ผู้ประกอบการต้องติดต่อกับผู้กำกับดูแลหลายราย แนวทางที่สาม หรือ Open ที่สาม คือเรื่อง Open Data คือการพัฒนาฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกันได้ เพื่อให้เกิดการไหลเวียนของข้อมูล และนำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ เป็นทิศทางที่ทุกประเภทกำลังเดินหน้าไป ส่วนสำหรับในภาคการเงินไทยนั้น การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างผู้ให้บริการทางการเงินต่างๆ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำถูกต้องในการวางนโยบายการบริหารความเสี่ยง และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า นอกจากนี้การเปิดให้เข้าถึงข้อมูลให้สะดวกขึ้นผ่านการใช้เทคโนโลยี เอ พี ไอ ที่มีมาตรฐานร่วมกัน จะช่วยลดความไม่เท่าเทียมของการมีข้อมูล และเพิ่มประโยชน์จากการใช้ Digital Footprint ซึ่งจะช่วยให้เกิดการแข่งขันที่บริการอย่างแท้จริง โดยต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของข้อมูลและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการ ซึ่งในการเชื่อมโยงข้อมูลทางการเงินเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องกำหนดมาตรฐานและแนวทางในการใช้งานร่วมกัน ปัจจุบันธปท.ร่วมกับภาคธนาคารกำลังดำเนินการเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูล Bank Statement เพื่อให้ลูกค้านำข้อมูลการเงินของตนเอง ไปขอใช้บริการอื่นๆ เช่น การขอสินเชื่อ หรือการยืนยันฐานะกับหน่วยงานอื่นได้สะดวกมากขึ้น และจะขยายไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลอื่นๆ ในระยะต่อไป โดยธปท.จะร่วมกับผู้ประกอบการภาคการเงินกำหนดมาตรฐานและทิศทางการใช้ประโยชน์จากข้อมูลทางการเงินเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการใช้ทรัพยากรข้อมูลร่วมกันอย่างชัดเจน มาถึงตรงนี้หลายท่านอาจมีความคำถามในใจว่าสิ่งที่เล่าไปเนี่ย พวกท่านจะ ได้ประโยชน์ยังไง ซึ่งในส่วนที่สามเนี่ยผมจึงอยากจะขอฉายภาพของอนาคตของโอกาสหรือประโยชน์ที่แต่ละภาคไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาคธุรกิจและภาคผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยจะได้รับจากการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเหล่านี้ ในมุมของประชาชน จากเดิมที่มีบริการทางการเงินที่มีลักษณะเดียวสำหรับทุกคน และยังมีความไม่สะดวกในการเชื่อมโยงข้อมูลในการทำธุรกรรมออนไลน์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการดังกล่าวข้างต้นเนี่ยจะช่วยทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินที่ตรงกับความต้องการรายบุคคลมากยิ่งขึ้นหรือที่เรียกกันว่า mass customization รวมทั้งได้รับความสะดวกในการใช้บริการทางการเงิน เช่นสามารถทำธุรกรรมโดยไม่ต้องไปที่สาขาธนาคาร จากการยืนยันตัวตนข้ามหน่วยงานผ่านโครงสร้างพื้นฐาน Digital ไอ ดี และการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างผู้ให้บริการผ่านการใช้มาตรฐาน เอ พี ไอ ร่วมกัน ซึ่งจะช่วยลดเวลาและต้นทุนในการทำธุรกรรมเปิดโอกาสให้มีบริการทางการเงินที่หลากหลายประชาชนมีทางเลือกมากขึ้น ขณะเดียวกัน ผู้ที่เข้าถึงบริการทางการเงินได้ยากในอดีตก็จะมีโอกาสมากขึ้นในการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินดิจิทัลทำให้มี Digital Footprint ซึ่งเป็นข้อมูล ที่สามารถนำมาวิเคราะห์ประกอบการให้บริการของผู้ประกอบการได้ด้วยในมุมของผู้ประกอบธุรกิจ การเร่งให้มีการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานและการให้บริการของผู้ประกอบธุรกิจจะช่วยลดต้นทุน ในการดำเนินงานจากการลดขั้นตอน ลดความผิดพลาด ลดเวลาในการให้บริการ รวมทั้งเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขวางมากขึ้น จากการให้บริการผ่านช่องทางดิจิทัลและการเข้าถึงข้อมูลที่เอื้อ ให้เกิดการพัฒนาบริการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า ในมุมของผู้ให้บริการทางการเงิน การสนับสนุนให้มีการพัฒนาและใช้โครงสร้างพัฒนา ดิจิทัลร่วมกันเช่นโครงการ Smart Financial กับ Payment Infrastructure และโครงการอื่นๆที่กล่าวถึงข้างต้นเนี่ยก็จะส่งเสริมให้มีการพัฒนานวัตกรรม ตลอดจนการปรับปรุงกฎเกณฑ์การกำกับดูแลของธปท.ที่จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นจะช่วย ลดต้นทุนและเอื้อให้เกิดการแข่งขันอย่างเท่าเทียมกัน สุดท้ายนี้ คนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องกล่าวถึงความเสี่ยงที่จะมาพร้อมกับการพัฒนาเทคโนโลยีทั้งทางด้านภัยไซเบอร์ และการหลอกลวง ที่ทวีจำนวนหลากหลายรูปแบบมากขึ้นธปท.จึงยังคงให้ความสำคัญกับการยกระดับความสามารถ ให้การป้องกันและรับมือกับภัยไซเบอร์ของผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องตามมาตรฐานสากลรวมทั้ง ให้ความรู้แก่ประชาชนและผู้ใช้บริการในการระวังป้องกันตัวเอง ท่านผู้มีเกียรติครับในช่วงสองวันนี้ท่านจะได้รับฟังความเห็นและประสบการณ์จากผู้บริหารชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศจากหน่วยงานภาครัฐสถาบันการเงินฟินเทคและภาคธุรกิจในเรื่องการขับเคลื่อนโลกของการเงินดิจิทัลและการปรับตัวของภาครัฐและภาคธุรกิจ ให้พร้อมรับ ความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม เรายังมีหลายเรื่องที่ต้องปรับตัวและเร่งดำเนินการไปด้วยกันเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงอย่างเท่าทัน และใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้ทศวรรษนี้ เป็นทศวรรษใหม่แห่งโอกาสอย่างแท้จริง สำหรับธปท.การปรับตัวไปพร้อมกับทุกภาคส่วน รวมทั้งการวางภูมิทัศน์ของระบบการเงินให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ใน สาม Open ที่เราได้กล่าวถึง ทั้งในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เปิดกว้างสำหรับผู้ให้บริการทั้งรายเดิมและรายใหม่ การสร้างสภาพแวดล้อมในการแข่งขันอย่างเท่าเทียม และการเชื่อมโยง ข้อมูลระหว่างผู้ให้บริการจะเป็นพันธกิจสำคัญของธปท.ที่หวังว่า จะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างดี เพื่อที่จะร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงและโอกาสสำหรับประเทศไทยด้วยกันขอบคุณมากครับ